พรหมพิรามเมืองพระ วังวสะพระเครื่อง
ลือเลื่องทุ่งสาร ชลประทาน เขื่อนนเรศวร
หลากล้วนมังคละดนตรี ประเพณียกธง เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพ และสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พวกเรามาจาก
โรงเรียนพรหมพิราม
โรงเรียนพรหมพิรามวิทยา
สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาพิษณุโลกอุตรดิตถ์
ขอเชิญทุกท่านแกะพัสดุ
แกะพัสดุแบบนักวิทย์
แบบนัก
เพื่อพิชิต สงครามส่งด่วน
ส่งด่วน
你好，我来自我介绍，我叫ศิวกรจันนา你可以叫我เบนเทน เป็นแฟนคลับ Thunder Express
はじめまして、私の名前はナショナルカイアンです。ニックネームソダです。เป็นแฟนคลับ Easy Express
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงแพรรุ้งสายทองอยู่ หรือแพรว เป็นแฟนคลับไปรษณีย์สยามค่ะ เอาล่ะโซดา เธอสั่งซื้ออะไรมาหรอ พัสดุของเธอกล่องใหญ่มาก
เราสั่งน้ำแร่มาจากญี่ปุ่นอ่ะ โดยขนส่ง Easy Express จ้า
โอ้โห มันหนักมากเลยนะ กล่องพัสดุของเธอแข็งแรงมาก สมกับเป็นหัวแถวจริงๆ
มันก็ไม่หนักสักเท่าไหร่หรอกนะ ถ้าเธออยากเป็นหัวแถวจริงๆ เธอก็ทำให้กระดาษแผ่นนี้สามารถรับน้ำหนักน้ำแร่ขวดนี้ให้ได้สิ
ได้สิ แต่ถ้าทดลองคนเดียวคงไม่สนุกสินะ
ถ้าอย่างนั้นขอเชิญท่านผู้ชมมาร่วมสนุกกับเราหนึ่งท่านค่ะ มีไหมนะ
มีไหมนะ
อยู่ไหนนะอยู่ไหนนะ
ขอเชิญทางนี้เลยค่ะ
มาทางนี้เลยครับ สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อพีมค่ะ
มาจากโรงเรียนอะไรครับ
มาจากโรงเรียนพรหมพิรามวิทยาค่ะ
อ๋อ คุณพิมพ์มาจากโรงเรียนพรหมพิรามวิทยา โอเคครับ งั้นเรามาพบกับการแสดงที่มีชื่อว่า The Power
The Power of Paper เจ้ากระดาษจอมพลัง
ขอเชิญคุณพิมพ์ถือน้ำแร่ที่มาจากญี่ปุ่นก่อนนะคะ
และขอเชิญคุณพิมพ์วางขวดน้ำไว้บนนี้ได้เลยครับ แต่ขอนับเป็นภาษาญี่ปุ่นพร้อมกันนะครับ
อิจินิซัง
นิซัง
อุ๊บทำไมถึงเป็นแบบนี้
ทำไมถึงเป็นแบบนี้ แต่ถ้าโซดาเปลี่ยนจากกระดาษแผ่นเรียบแบบนี้ ให้เป็นแบบพับจีบแบบนี้ มันจะสามารถแข็งแรงและรองรับน้ำหนักน้ำแร่ได้หรือไม่ และก่อนอื่นให้คุณพิมพ์ถือน้ำแร่ไว้ก่อนนะครับ และให้คุณพิมพ์วางลงไปบนนี้ได้เลยครับ และนับเป็นภาษาญี่ปุ่นพร้อมกันนะครับ
อิจินิซัง ว้าว เจ้ากระดาษจอมพลัง
เจ้ากระดาษจอมพลัง ทุกคนเก็บความสงสัยไว้ก่อนนะครับ ถ้าโซดาเปลี่ยนจากกระดาษแผ่นเรียบแบบนี้ ให้เป็นเสาแบบนี้ แบบที่หนึ่ง
เสาแบบกลม
แบบที่สอง
เสาแบบเหลี่ยม
คุณพีคิดว่าเสาแบบไหนจะสามารถรับน้ำหนักกระดาษ 2.5 กิโลกรัมได้ดีกว่ากันครับ
เสาแบบกลมค่ะ
งั้นขอเชิญคุณพิมพ์กับคุณแพรววางกระดาษบนเสาได้เลยครับ ว้าวว้าวว้าวรอลุ้นมากเลย
ริมที่สอง
มันจะจับไหมนะ
และริมที่สาม ว้าว
ว้าว
เจ้ากระดาษจอม
กระดาษจอมพลัง
ทำไมเสาแบบกลมถึงรับน้ำหนักได้มากขนาดนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนอื่นเราต้องขอขอบคุณคุณพิมพ์ก่อน ขอขอบคุณคุณพิมพ์มากๆเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
โซดาช่วยอธิบายหน่อยพร้อมสาธิตให้ด้วยนะ
ได้เลยที่เป็นแบบนี้ก็ พอ เมื่อเราวางขวดน้ำลงบนกระดาษ A4 แผ่นเรียบแรงจะถูกกดอยู่ที่จุดเดียว ก็เลยไม่สามารถรองรับน้ำหนักได้ ส่วนแบบพับจีบ พับให้มีโครงสร้างเป็นสามมิติคือ กว้าง ยาว สูง เลยสามารถกระจายแรงและรองรับน้ำหนักได้อย่างไรล่ะ และเช่นเดียวกันแบบเสาเหลี่ยม มันจะหักมุมและไม่มี แสดงว่าแรงที่ทำให้เสาหักไม่ใช่แรงที่กดมาจากด้านบนโดยตรง แต่เป็นแรงที่มาจากด้านข้างของเสานั่นเองครับ
อ๋อเป็นแบบนี้นี่เอง แล้วนำไปใช้ในชีวิตประจำวันอะไรได้บ้างเหรอโซดา
ปัจจุบันวิศวกรใช้ในการออกแบบเสาอาคารและกล่องบรรจุภัณฑ์ อีกองค์ประกอบสำคัญคือ คานของตึกนั่นเองครับ
อ๋อ
อ๋อเป็นแบบนี้นี่เอง ทุกคนมีใครเห็นกล่องดอกไม้สีชมพูของเราไหมอ่ะ เราสั่งมาจากบริษัทไปรษณีย์สยามน่ะเราสั่งเราหาไม่เจอ
โอ้โห ก็ไม่เห็นอ่ะ สั่งเยอะเกิน และมีที่ลืมอีก
โอ๊ย
โอ๊ยเจอแล้วอยู่นี่ไง
เราอยู่ไหนนะ
โอ๊ยพัสดุตก
โอ๊ยไม่เป็นไรเดี๋ยวเก็บเอง นี่ไง เอามาคืน
ว้าวขอบคุณนะโซดา
อ๋อ นี่ไงเราเจอแล้วเป็นเทน อยู่นี่ไง
เกิดอะไรขึ้น
ดอกไม้เป็นสีขาวอ่ะ เบนเทนกดสั่งผิดแน่ๆเลย
เราขอดูก่อนนะ โอ๊ยเรากดสั่งผิดอะเราขอโทษนะแพลว
ไม่เป็นไรนะเมเทนฉันมีวิธี ก่อนอื่นเลยขอเชิญท่านผู้ชมมาร่วมสนุกกับเราหนึ่งท่านค่ะ
ขอเชิญเลยครับ
ขอเชิญเลยครับ
สวัสดีค ชื่ออะไรคะ
ชื่อกาแฟค่ะ
มาจากโรงเรียนอะไรคะ
มาจากโรงเรียนพรหมพิรามวิทยาค่ะ
ว้าว คุณกาแฟ มาจากโรงเรียนพรหมพิรามวิทยา ขอเชิญคุณกาแฟและชนะถือน้ำยาพิเศษค่ะ
นี่
ขอเชิญ คุณกาแฟและโซดาฉีดน้ำยาพิเศษพร้อมกันนะคะ และนับถอยหลังพร้อมกันนะคะ
5 4 3 2 1 ว้าว ดอกไม้เปลี่ยนสีแล้ว ขอขอบคุณครูกาแฟมากๆเลยนะครับ
ที่เป็นแบบนี้ก็เพราะว่าน้ำยาพิเศษที่เราใช้ก็คือ
คือ
ฟีนอฟทาลีน ส่วนที่โซดาฉีดก็คือแคลเซียมไฮดรอกไซด์หรือที่รู้จักกันดีว่า
น้ำปูนใส
มีสมบัติเป็นเบสเมื่อทำปฏิกิริยากับฟีนอฟทาลีนก็จะเปลี่ยนสีเป็นสีชมพู ฟีนอฟทาลีนเป็น indicator ที่มีค่า pH 8 ถึง 10
แพลวมีตัวอย่างค่า pH ไหมอ่ะ
ค่า pH 1 44 ค่า pH เป็น 7 ค่า pH ต่ำกว่า 7 เป็นกรด ค่า pH สูงกว่า 7 เป็นเบส
แล้วนำไปใช้ในชีวิตประจำวันอย่างไรได้บ้าง
การทดลองไทเทรต ฟีนอฟทาลีนและโซเดียมไฮดรอกไซด์เป็นส่วนผสมส่วนหนึ่งในหมึกล่องหน โดยหมึกล่องหนจะทำปฏิกิริยากับโซเดียมไฮดรอกไซด์และคาร์บอนไดออกไซด์ในอากาศ 2. ใช้ indicator ในการตรวจสอบสารละลายในครัวเรือน เช่น สบู่ และน้ำยาล้างจาน
อ๋อ เรานึกออกแล้ว เราเคยใช้กระดาษ Universal Indicator ใช้ในการทดลองเรื่องสารรอบตัว เอาล่ะ ต่อไปฉันจะทำให้เห็นว่าฉันนี่แหละคือหัวแถวตัวจริง และนี่คือกล่องพัสดุจากบริษัท Thunder Express
โอ้โหเบนเทนได้สั่งอะไรมาอีกแล้วเนี่ย
นี่คือหลอดไฟอัจฉริยะที่จะทำให้ทุกที่สว่างไสวได้
โอ้โหเบนเทนไฟไม่เห็นจะติดเลย
จบ ฉันนี่แหละหัวแถวตัวจริงไม่เห็นอย่างที่อวดเอาไว้เลย
ไม่เป็นไรโซดา เรามีวิธี แต่ก่อนอื่น เราต้องขอเชิญท่านผู้ชมมาร่วมสนุกกับพวกเราหนึ่งท่านครับ มีไหมนะมีไหมนะ
มีไหมนะ อ๋ออยู่นี่ไงมาแล้ว
ขอเชิญค่ะคุณเทนค่ะ
สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อพีมค่ะ
มาจากโรงเรียนอะไรครับ
มาจากโรงเรียนพรหมพิรามวิทยาค่ะ
อ๋อ คุณพีมมาจากโรงเรียนพรหมพิรามวิทยา และพบกับการแสดงที่ 3 ที่มีชื่อว่า Make it light หลอดไฟอัจฉริยะ ก่อนอื่นเราต้องทำให้พื้นที่นี้มืดสนิท ต่อไปขอให้พื้นที่นี้มืดสนิท ว้าว สนิทแล้ว คุณพีมจะเลือกสาร A หรือสาร B ครับ
สาร A
นี่ครับ
สาร A ขอเชิญคุณพีมกับแพรจุ่มได้เลยครับ เอ้ยหยิบหลอดไฟได้เลยครับ นับเป็นภาษาจีนพร้อมๆกันนะครับ อี เออซานเชิญคุณพีมกับแพรจุ่มได้เลยครับ ว้าว หลอดไฟอัจฉริยะ ขอให้พื้นที่นี้ไฟจงติด ว้าว ไฟมาแล้ว ขอขอบคุณคุณพีมมากๆเลยนะครับ
ขอบคุณครับ
ต่อไปเราจะมาเฉลยสารกันเลย สาร A ที่คุณกาแฟเลือกนั่นก็คือ เอ้ยคุณพีมเลือกนั่นก็คือ น้ำเกลือ ส่วนสาร B ที่แพรวเลือกนั่นก็คือ น้ำมัน ที่เป็นแบบนี้ ก็เพราะว่าน้ำเกลือเป็นสารอิเล็กโทรไลต์สามารถแตกตัวได้ 100%ให้ไอออนได้ ส่วนน้ำมันเป็นสารนอนอิเล็กโทรไลต์จึงไม่สามารถแตกตัวให้ไอออนได้ หลอดไฟฉุกเฉินเมื่อมีกระแสไฟฟ้าจ่ายไฟก็จะเป็นการลดวงจรแรงดันไฟฟ้า และจะแปลงกระแสไฟฟ้าให้เป็นกระแส DC มีคุณสมบัติเป็นยอมให้ประจุไฟฟ้า เรียกว่าตัวนำไฟฟ้า และถ้ามีตัวนำกระแสไฟฟ้าอยู่ในตัวนำไฟฟ้าก็จะเรียกว่ามีการนำไฟฟ้า ถ้ามีวงจรที่ครบวงจรจะทำให้ไฟสว่างได้ไงครับ
และนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ยังไงบ้าง
นำไปสร้างหลอดไฟใช้ในขณะที่ไฟดับ หรือในขณะที่ไม่มีไฟฟ้า และนำไปทดลองเกี่ยวกับการหาสารเรื่องหลอดไฟและวิจัยต่อไปนั่นเองครับสำหรับวันนี้การแสดงของพวกเราก็ได้จบลงแล้ว แต่พวกเราขอฝากไว้ว่า
จุดประกายความคิด
พัฒนาชีวิตด้วยวิทยาศาสตร์
เสริมสร้างชาติด้วยเทคโนโลยี สู่วิถีแห่งนวัตกรรมสำหรับวันนี้ขอขอบคุณครับ